คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอตโตแอตโตนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแอตโตนะครับให้มานะครับ 2 ตัวนะครับ 91 92 94 41 42 43 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม 591 592 594 591 592 594 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอตโตขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับถ้าหวยออกวันพฤหัสให้ใช้เลขเด่นดังนี้นะครับ ถ้าหวยออกวันพฤหัสนะครับให้ใช้เลขเด่นดังนี้นะครับหลักร้อยให้หลัก 1 1 2 1 3 1 6 1 8 หลัก 10นะครับให้หลัก 4 นะครับ 40 42 48 49 หลักหน่วยนะครับ 62 65 66 67 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับถ้าหวยออกวันพฤหัสให้ใช้เลขเด็ดดังนี้นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแม่ FC หลัก 10 บนนะครับแม่ FC หลัก 10 บนนะครับให้มานะครับหลัก 10 บนนะครับให้หลัก 5 หลัก 0 หลัก 1 ให้หลัก 5 ให้หลัก 0 ให้หลัก 1 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแม่ FC หลัก 10 บนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับมรกตนะครับงวดนี้ให้มานะครับพิเศษบนนะครับท่านผู้ชม 3 ตัวให้มานะครับ 1 4 3 1 4 3 2 ตัวนะครับ 4 3 1 3 1 4 4 3 1 3 1 4 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับมรกตนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับตามต่อนะครับงวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดแพนแพนพารวยแอดแพนแพนพารวยนะครับงวดนี้ให้มานะครับสูตร 2 ตัวล่างนะครับตรงๆนะครับเด่นให้หลัก 7 นะครับเด่น 7 วิ่ง 7 ลูด 7 ชอบ 7 งวดนี้จัดเลยนะครับ 27 07 27 07 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดแพนแพนพารวยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับเลขปฏิทินนะครับให้มานะครับหวยออกวันพฤหัสนะครับให้หลัก 4 หลัก 7 หลัก 3 ให้หลัก 4 หลัก 7 หลัก 3 4 3 4 7 7 3 7 1 7 0 27 21 20 01 28 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับยังอยู่กับเลขปฏิทินนะครับงวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 5 หลัก 1 หลัก 7 หลัก 4 ให้หลัก 5 หลัก 1 หลัก 7 หลัก 4 ชอบแบบไหนจับคู่เลยนะครับ 4 ตัวนี้ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โชคดีมีโชคทุกทุกท่านทุกทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน รวยรวยรวยกราบสวัสดีครับ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง